ตายแล้วพี่น้องจ๋า ต้นอันองุ่นดิฉัน ลงมาทั้งพวงเลย นี่มันหักออกจากอันโค้งมันนี่ค่ะ นี่ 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 ตายแล้วกำลังสิงาม เดี๋ยว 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 ไปรับพัสดุมา เรามาเห็น โอ้ ตาย ตกใจ หัวใจจะวาย เดี๋ยวเฮามายกขึ้นลูก โอ้ เอาขึ้นใหม่พู้น มันหนักหลาย เบิ่งที่นั่นน่ะ มันหลุดออกมาจากผนังบ้านนะคะ เฮามีอันเขียวๆ นี่เนาะนี่ ยึดเข้าไว้ โอ้ย ตายแล้ว ดิฉันเบิ่งพี้ ยาวมาพี้ มันหนักแฮงนี่ เห็นบ่นี่ กิ่งก้านเก่าเขานี่ยึดไว้นี่ พี้ พู้นน่ะ เดี๋ยวสิได้ดอง ดองหลายๆ แจกหมู่กินจ้ะ มันองุ่นหน่อยๆ มันมีใน แต่ว่ามันดองแล้วกินแซ่บ พี้ เขาบอกหลายหนึ่งพู้น พวงพู้น โอ้ย ว่าสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันละหักก่อน พี้ค่ะ เต็มอยู่พี้ค่ะ เต็มอยู่จ้า พี่น้องจ้า พู้น รวมกันก็ดอกหมอกดอกไม้เต็มไปเบิดเลย พู้นน่ะ พี้ค่ะ โอ้ตาย หัวใจจะวาย บ่ได้เฮ็ดฮ้านให้เขาได้ค่ะทุกปี แต่ว่าเขาเจ้า เขาขึ้นมาเอง มันมีที่เกาะเนาะ ปีนี้ โอ้ย มันหนัก ลูกมันแฮง ปีนี้มันงามพุ้นน่ะพี่น้องจ๋า พุ้น โอ้ย พุ้นค่ะ ตาย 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 เดี๋ยวจะพากันเฮ็ดฮ้านขึ้น โอ้ย หยังก็เอาเข้าขึ้นฮ้านใหม่ก่อนมัน โอ้ย มาลำตกฮ้าน <laughs> มาลำตกฮ้าน โอ้ย พุ้นน่ะจ้ะ นี่ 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 เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปอันเกาะไว้กับผนังบ้านจังซี่นี่จ้ะ นี่ นี่ เฮาบ่ได้เฮ็ดฮ้านให้เขาจ้ะ เดี๋ยวขอจัดการก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งต่อจ้ะ เอาขึ้นไปเทิงฮ้านแล้ว มาลำยังสิขางามบ่ นี่ค่ะพี่น้องคะ เอาขึ้นไว้ได้ซ้ำนี่ล่ะ มันหนักแฮง เบิ่งติละพุ้นน่ะ เบิ่งพวงเขาเป็นพวงๆ อยู่ อุ้ย ปีนี้มันดกแฮง ดกกว่าซุปี ว่าซุปีดก ปีนี้ดกคัก งามงามงาม พุ้นน่ะจ้ะ พุ้นน่ะ เอาขึ้นได้บ่หลายเกินกว่านี้แล้ว อันนี้ดีกว่านี้บ่ได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวยามเก็บอันหน่วยเขาหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งสิมาจัดการเฮ็ดฮ้านให้เขาใหม่ ว่าจะเฮ็ดปีใดปีใดก็บ่เฮ็ด กิ่งเก่าเขามันเก่าแล้ว เห็นบ่นี่ นี่กิ่งเก่าเขา มันหักมันบ่อยู่ พุ้นน่ะ มันยาว ซุ้มนี่ก็ให้มันลากไว้จั่งซี้ล่ะ นี่จ้ะ โอ้ย นี่ค่ะ งาม งามมากๆ องุ่นเขียว ดองอร่อยมากๆแซ่บๆทุกปีเลย บ่มีคนซอยกินเลยดองแล้วกับางทีก็กินไม่หมด นี่จ้ะ อุ้ยงามหลายค่ะ จ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เกือบหัวใจวายลิโตนมันเนาะเลี้ยงมาประคบประหงมทุกปี10กว่าปีจังไดก็ได้กินเขาทุกปีจ้ะหวานหวานได้เนี่ยผิดแต่เขามีในเขาน้อยๆจ้ะมันเหมาะสำหรับดองแล้วเขากินกับอันพริกเกลือจ้ะ จากคลิปนี้สะใภ้สวีเดนก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ